ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่29เดือนมิถุนายนพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่5ข้อที่3ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และสะดุดีบทที่63ข้อที่1ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าและพระวจนะของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า วันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าลูกเอย๋ยจงระลึกถึงการสถิตยอยู่ด้วยของเรายามที่เจ้าลุกจากที่นอนในตอนเช้าความง่วงอาจทำให้ความคิดของเจ้ายังไม่แจ่มใสแต่เรายังคงอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอความคิดของเจ้าในยามเช้า มักเต็มไปด้วยความวิตกกังวลจนกว่าเจ้าจะเข้ามาหาเราจงเชื้อเชิญให้เราเข้าไปในความคิดของเจ้าโดยการกระซิบเรียกนามของเราแล้ววันของเจ้าจะสว่างสดใสและเป็นมิตรกับเจ้ามากขึ้นวันที่มีชีวิตชีวาเพราะการสถิตอยู่ด้วยของเราจะไม่ทําให้เจ้ารู้สึกหวาดกลัวอย่างแน่นอนลูกเอ,อ๋ย เจ้าจะได้รับความมั่นใจเมื่อเจ้าตระหนักได้ว่าเราอยู่กับเจ้าเสมอและไม่มีสิ่งใดที่เจ้าต้องเผชิญแต่เพียงลำพังเลยความวิตกกังวลมักเกิดจากคำถามที่ผิดอยากถ้าสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉันฉันจะรับมือกับมันได้ไหมคำถามที่แท้จริงไม่ใช่คำถามที่ว่า เจ้าจะสามารถรับมือกับสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นได้หรือไม่แต่เป็นเราและเจ้าจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งด้วยกันได้หรือไม่ต่างหากสิ่งเดียวที่จะทำให้เจ้ามั่นใจและพร้อมเผชิญกับวันนี้ด้วยความชื่นบานคือความจริงที่ว่าเราอยู่ด้วยกับเจ้าเสมออาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ เราส่งเข็มแค่ยิ่งใหญ่ทีสิ่งไหนเราอยู่เนื้อทุกทุกอย่างเกินผู้ใหญ่เราผู้รักษาส่งเทียมชีริทารักาของเราเราส่งเข็มแค่ จะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและท้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและท้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดอย่างเราและจ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะ